ฉันยิ้มให้กับทุกสิ่งที่ได้เรียนรู้ ยิ้มให้กับบทเรียนทุกเรื่องราว เธอเองก็ทำได้เช่นกันมาเดินด้วยกันอย่าหวั่นไหว จับมือฉันไว้ก้าวไปพร้อมกัน ร่วมสร้างรอยยิ้มกับฉัน ฉันเอง Pirioปัณสุข
ออร์แกโนคัดสรรกาแฟอาราบิก้าเกรดพรีเมียม ส่วนผสมกับเห็ดหลินจือแดงออร์แกนิกที่ลงตัว จัดสรรมาเป็นกาแฟดำเข้ม ลาเต้ละมุนลิ้น มอคค่าเพิ่มด้วยโกโก้ชั้นดี สุพรีมเติมความพิเศษด้วยโสมและชาเขียวยอดชาจากฝูเจี้ยน วันนี้มาเสิร์ฟให้ถึงบ้านคุณแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับชมติดตาม Pirio ปันสุขได้ตามช่องทางที่ให้ไว้ค่ะ สอบถามและสั่งสินค้า สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ Pirio ปันสุขด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Pirioปัณสุข